ครับ วิดีโอนะ ครับนี่ก็คือการลงแขกครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาของห้อง สี่ทับหกครับ เราลงแขกกันที่บ้านนู้นเอ้าหมวกฟิวหมวกฟิวหมวกเรียกเรียนฟิวนะครับ นี่คือหมวกซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาครับ สามสิบดอลลาร์ซื้อที่ไทยสิบห้าบาท มึงจะไปซื้อไก่ทำไมไม่เข้าใจ ครับนี่ก็เป็นหญิงที่อ้วนที่สุดในห้องเราครับรัชดาพรในนะ ครับกีนี่คือเด็กเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ ศูนย์ ครับลาลิตาครับลอกการบ้านทุกวันเลยครับ เฮ้ยบักม่อมอยู่ไสเนี่ยครับและนั่นก็คือเด็กโอลิมปิกครับเห็นไหมครับนั่นนะโอลิมปิกครับนั่นซูมเข้าไปครับ ชัดๆเลยครับนั่นโอ้สุดแล้วใช่ไหมครับนี่ก็คือหนอนครับที่กูกลัวเหมือนกันครับเอาไปไกลๆกูครับกูกลัวหนอนครับชีวิตนี้
ชีวิตนี้มีหนอนแค่ตัวเดียวพอ
นี่ก็คือยังไงเฮ้ยคุณแค่ทั้งเจ็ดอยู่ในเรื่องยังก็คือ
สโนไวท์สวย
คนแค่ นี่คือตัวละครจากเรื่องสโนไวท์ครับคนแค่ทั้งเจ็ด นี่คือคนที่หนึ่ง นี่คนที่สองครับคนแค่ทั้งเจ็ดเรื่องสโนไวท์ นี่คือสาวที่สวยที่สุดในห้อง
อุ้ย สวยสองหยอง
สวยซองยองครับประทับใจพระสุจันทร์
อะไรสองยอง
บักหมอแว่นกูล่ะ แม่งกูเห็นแว่นไม่ใช่วะ
จังไหนต่อ
นี่ครับนี่คือตัวที่สามครับเรื่องสโนไวท์ครับคนแคะทั้งเจ็ด นี่ก็คือครับน้องกุ๊กกิ๊กท่าวัดโพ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  มันชอบไปสวีวีวีกับแฟนมันอยู่ท่าวัดโพครับ นี่ครับดูหน้ามันนะครับ ใครอยู่วะ ใช่ล่ะเด็กญี่ปุ่น เด็กญี่ปุ่นอยู่ใช่วะ ครับนี่ก็คือพวกอู้งานครับมันให้ผู้หญิงทำพวกมันนั่งดู ครับดูครับกี่คนเราไปดูกันครับไปดูหน้ากันนะไอ้ชาร์จพวกอู้งาน
ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ เรามาติดตามพวกอู้งานครับมันทำอะไรกันครับ
เสียภาษีซื้อมานะครับตั้งห้าร้อยครับ มึงดูทุกใบนะครับ มันจะมีตาประทับเสียภาษีมึงก็ให้มันดูนะครับ
โอ้ นี่อู้งานกำลังนัดทำอะไรครับ
อ๋อกำลังเตรียมการจะลง
โชว์ในที่
เอาลงหรอนะมึงเอาลงหลดบนตรงย่านไผ
กำลังจะฆ่าคนครับ
โอ้นี่คือพวกงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครบ
หกคนครับ
แล้วครับ
ดูครับผู้ชายครับดูครับผู้หญิงทำงานผู้ชายนั่งดูครับ
สุภาพบุรุษครับพวกผมสุภาพบุรุษครับสุภาพบุรุษ Lady first ถ่ายถ่ายหน้าสุภาพบุรุษไปหน่อยครับแค่ครับสุภาพบุรุษทั้งหลายครับ
เป็นธรรมดาสุภาพ เราจะไปตามดู เด็กญี่ปุ่น เรามาดูเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนของห้องเรานะครับ เขาชื่อ
นี่บีเอาอีก
นักเรียนแลกเปลี่ยนของห้องเรา เอกโต เขาพูดไทยได้นิดๆครับ เออ อยากสัมภาษณ์ว่าการเกี่ยวข้าวที่ญี่ปุ่นกับข้าวไทยเหมือนกันไหมครับ อ๋อ
แล้วสิต่อจากไหนเนาะ
อ๋อเขาเขาพูดไทยไม่ค่อยได้พูดได้แต่ลาว นี่เกี่ยวข้าวต่อไปนะครับ แล้วก็มาดูครับสาวฮอตบ้านลุงพุก สาวที่สวยที่สุดในบ้านลุงพุกแล้วเนื่องจากมีแต่ผู้ชายครับบ้านหลังนี้ครับน้องมันครับ บ้านนั้นมีผู้หญิงสองคนครับมันกับน้องมันเลยสวยที่สุดแล้วครับ นี่คือสาวฮอตครับ
เย้จู
อยากจะสัมภาษณ์ว่ามันทำอะไรครับนี่ อ๋อ
เขามาปวดดากเล่นเฉยๆครับ
โอ้นี่คือทุ่งข้าวที่ให้ คมแหลมที่แสบดากมากที่สุด ตามผมมาครับ ครับนั่นก็คือเป็นอาการของแฟนทิ้งครับดูครับ ครับเป็นอาการของแฟนทิ้งครับ ไม่สนใจเพื่อนเลยครับดูครับคุณแฟนทิ้งครับมาดู
สัมภาษณ์ไหมครับ
สัมภาษณ์เราเราว่าไม่สัมภาษณ์ดีกว่าครับ เราก็ดูเห็นหัวตรงนั้นไหมครับหัวริบๆครับมันรู้ไหมครับมันทำอะไรผมว่ามันต้องทำอะไรสักอย่าง มาดูสิว่ามันทำอะไรครับ ครับมาเราซุ่มดูครับเราใกล้ไม่ได้ว่าทำอะไรครับ โอ้มันทำอะไรครับ ดูดูครับโอ้เหมือนมันจะเห็นเราด้วยครับ
ไปดีกว่าครับ
ไปดีกว่าครับเดี๋ยวมันดู อันนี้ก็เป็นอาการของคนอกหักใหม่ๆก็จะเฮิร์ต อยู่คนเดียวเขาหยิบผ้ามาทำว้าว คิมมา เขาสั่งกิมูกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเราไปดีกว่า อันนี้ก็เป็นน้ำดื่ม ที่จะใช้ดื่มในการลงแขกครั้งนี้
ตา ตาอะไรครับ
น้ำดื่มตาอะไรนะครับ ตาละขังครับแล้วลองเห็นว่าชื่นใจไหม โอ้เป็นน้ำดื่มที่เย็นมากครับ เราจะมาสัมภาษณ์ชายที่ ที่ไม่ออก นี่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ เห็นแต่คนเป็นลิง ก็คือนักเรียนแลกเปลี่ยนครับ
สุดยอดครับ ผมนักเรียนแลกเปลี่ยนครับ
ใครเอามาแลกครับ
เขาเอามาแลกครูครับ
<laughs> นี่คือ เรามาดูแว่นตาครับ เราจะสัมภาษณ์ ครับคุณคิดยังไงครับกับการใส่แว่นตาเกี่ยวข้าวครั้งนี้ครับ
ก็แบบว่าคือเจ็บตาค่ะ แต่มันก็อย่างนี้ใช่ไหมยูวงยูวีแล้วก็ป้องกันไว้ก่อน ถึงไม่ไม่ดังก็มันก็อยู่บ๊ายบายอ่ะปากหน่อยปากหน่อย มือ ปากหน่อย thank you จะลองเฟซบอก
ครับนี่ครับนี่คือ
เป็นครั้งแรกในชีพ
นายประกอบครับบ่นทั้งวันแล้วครับวันนี้พูดแต่เช้าจนยังตอนนี้ก็ยังไม่พูดเลิกพูดเลยครับ แล้วก็โวยวายครับอย่างนั้นพูดแล้วโวยวายต่อไปผมว่ามันจะเอาเคียวปาดคอมันตายครับเพื่อน ประกอบโฟกัสนะครับ ขอเน้นๆ
โฟกัสคนหล่อนะครับ
และนี่ก็คือโจรใต้ครับสามจังหวัดซัมมาแอร์อาแตะครับชื่อของเต็มๆของเขาครับ เขา
หล่อที่สุดแล้วครับ
เป็นโจรกลับใจซึ่ง
กลับใจแล้วครับ
มาจากนราธิวาสครับเขา
ครับผมครับ
มาช่วยเพื่อนในการลงแขกครับ
ลงแขกครับวันนี้
มันบอกว่ามีแขกครับมันเลยมา
มีแขกเราก็เลยมาลงแขกครับ
นะครับการลงแขกครั้งนี้คุณคิดยังไงครับ
มันมีญี่ปุ่นด้วยครับ
อ๋อมีเด็กญี่ปุ่น
เด็กญี่ปุ่นครับ
ครับแลกเปลี่ยนในห้องเรา
มี ใครก็ไม่รู้ครับ
แล้วก็
ถ่ายด้วยกูละ
สโนไวท์คนแคะ
สโนไวท์นะครับโอ้
เนี่ย
มีสโนไวท์เอ้ยไม่ใช่มีคนแค่ทั้งเจ็ดด้วยครับห้องเราครับ
คนแคะทั้งเจ็ด ห้องเราแปลกประหลาดครับ
ไม่นะคะ อันมีอันยังกันนะซินโดเรลล่าหรือสโนไวท์ก็ซอสแพ้ไว้ละเกือบเฮียนะ
อ๋อ <laughs> เกิดเมียละ
เอาใส่ละไปใส่ละ
และนี่คือสาวที่อารมณ์ดีที่สุดในห้องเราครับด่าไงก็ไม่ไม่ว่าครับยิ้มแหมงทั้งวันครับผมไม่รู้มันเป็นผ้าเป็นอะไรครับมันไม่ไม่เครียดเลยครับ
ครับ
โอ้นะครับดู
กูด่าเขายังยิ้มนะครับ
นั่นคือจักรยานที่สามารถบุไหนาได้ ดูดูโอ้เขาใช้แรงในการปั่นอย่างแรงมากไปแล้ว
โอ้มึงมาทายเอามิดนั่งงามได้ไหมยัง
ครับนั่นก็คืออาการของคนอกหักครับเราจะ ไปที่ครับโอ้อกหักครับ
อกหักจากมือกล้องหรือเปล่าครับ
ในใจมันยังคิดว่าไม่น่าทิ้งกูไปเลย
อกหักจากมือกล้องหรือเปล่าครับ
อกน่าจะเป็นการอกหักจากประกอบ
บ้า ประกอบครับนี่คือการอกหัก
นี่คือการอกหักจากประกอบครับ
จากประกอบครับ ยังมีอีกคู่หนึ่ง
ประกอบก็ทิ้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คู่คู่หลัง
เขาเลยนุ่นหลังๆเห็นหัวรีบๆไหมครับ
สู้ครูพี่สู้
กูว่ามันเล่นไพ่ครับ
ค่ะตอนนี้นะครับกำลังเป็นมือที่สามนะครับ เดินไปกำลังจะไปแยกเขาสองคนออกจากกันนะครับ
เดินไป
นั่นแหละครับ ไปแล้วครับกำลังยกเกียร์
ยกยกอะไรมาครับ จะเข้าป่าแล้วครับ มีกระดาษทิชชู่ครับ เข้าป่าแน่ครับ ไปกันไหม
กระดาษที่จูบ
พี่ตนมูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วว่ะ
ขอเก็บภาพดราม่า สดๆเสียง
อันนี้เป็นอาการของคนอกหักครับ อกหักรักคุดตุ๊ดเมินครับ นี่นะครับอกหัก
คนเฮาเกิดมาก็ต้องมีคนสร้างมีคนหักสิไปขี้เกียจน้ำคำ
อ่า นี่ครับมี เขาพูดว่าคนเราเกิดมาก็ต้องมีคนรักคนเกลียดครับ
คนสร้างครับ
คนสั่งครับภาษาบ้าน
เกี่ยวนะ
ใครเกี่ยวครับนี่เรือนี่ เราจะเกี่ยวเองครับ
ก็ดังแต่ว่า
มันไม่คันหูแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวมันจะเป็นน้องจ๊ะนะครับ
นี่ครับนี่คือเป็น
อาการของการคันหูนะครับ
นี่ครับเพื่อนนะเจ็ดโมงครึ่งครับมันมาตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
โอ้ย
แต่เที่ยงนะครับ
อันหนูตรงเวลาหนูตรงเวลา
เฮ้ย ต่างต่างต่าง มันมาตอนนี้โอ้สิบโมงครึ่งครับมาครับ
ย่างย่างมาหอดนี่สิบโมง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนี้ลมมันแรงครับเรือ
สิบโมงสิบ
ออกจากท่ายาก
เลือดเลือดเลือดออกยากเลือดออกยาก
อ๋อ
เข้าใจไหมครับภาษาที่เขาพูดนี่
อะไรคือเรือออกยากครับ
อะไรเรือออกยากครับอ๋อต้องแปลใช่ไหมครับก็คือเรือออกจากฝั่งไม่ได้ครับ
มันก็เหมือนเดิมนะครับ จะแปลทำไมครับ เป็นอะไรเลยครับเนี่ย
ไปครับนั่นคือโฉมหน้าของนายครับประกอบกำลังจะประกอบ
ไปแล้ว อ๋อ
เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของพวกที่ไม่ทำงานนะอู้งานครับผม
มันบอกว่ามันจะเป็นเรียนคณิตครับ
เหมือนเขาจะตั้งใจทำงานเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วครับ
โอ้ เหมือนมันจะรู้ด้วย
มีสองนิ้วด้วยไอ้ห่า ไปดีกว่า
เราก็ขอพักการถ่ายทำไว้ที่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะติดตามตอนต่อไปครับร้อนครับ